หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ญาติโยมที่มาเตรียมกับข้าวนะครับนี่ เด้อ วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ กำลังเห็นอีหยังเลยเฮ้ยนี่เฮ้ย นะครับไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับเนี่ย
เตรียม
<laughs> อำพุนปอกกระเทียมทั้งปีตำโคก ทั้งผีกำลังจักเป็นยังนะครับเนี่ย
มืด ข้าวหลามข้าวหลาม
ตอนไหนละข้าวหลามนี่
ดึกแต่เช้าเนี่ยค่ะ
แต่เช้าเลย
ตี
ตี
สี่อาจารย์ก็ทัน
แต่ถ้าตีสามนี่บ่ทันอยู่แต่ว่าตีสี่นี่
นมัสการค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุกำลังปอกเนื้อนะครับนี่ เอาเนื้อทิ้งเอากระดูกไว้นะครับ <laughs> ขออนุญาตผ่านนี่เด้อ
พรุ่งนี้ค่ะ
ใส่เราขาวหลามเอามาแล้วบ่นี่แม่ เตรียมมาแล้ว
ไม้มาเตรียมแล้ว
นะครับแม่ครัวฝีมือเอกบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ กันเลือกเลือกก้างไว้นะครับนี่ ส่วนเนื้อนั้นเอาทิ้งนะครับ <laughs> โอ้ย แต่กี่กุฏิเพิ่นบ่ได้เลี้ยวดิเนาะแต่เลี้ยวดิเนาะนี่เนาะ นะครับนี่แผนกของหอมนะครับนี่ จะมีเผาข้าวหลามนะครับนี่ โยมบอกว่าไม่ต้องนอนนะครับให้รอนะครับรอถ่ายภาพนะครับ <laughs> ประมาณตีสี่นะครับจะมาเผาข้าวหลามตรงนี้นะครับนี่
ผมมาจากยามนะครับ
อันคันบ่ได้ยินพระลูกกระโสกันดังๆด้วยมาโลกโจกจางอือมา
ผมที่ที่ ผมที่นั่นละครั้งนะครับ
นะครับ เดี๋ยวโยมเขามีฝีมือในการเผาข้าวหลามนะครับเผายังไงก็ไม่ไหม้นะครับที่นี่นะครับนี่ อร่อยนะครับนี่ แถวผุ่นบ่แถวทั้งผุ่นบ่ค่อยบ่ค่อยนิยมเฮ็ดปานใดเด้ทั้งแถวอำนาจเจริญแถวหมู่นั้นนะ
หรือว่า
เนาะ
หรือว่าที่บอกอาจารย์ผมกินข้าวหลามไม่ได้นะโอ้ผมกินข้าวเหนียวไม่ได้นะครับนี่
นะครับ
ถ้าไม่มีข้าวหลามเนี่ยผมแย่เลย
<laughs> เกี่ยวกันอยู่บ่ติ เดี๋ยวเบิ่งบ่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวหลามจักเทื่อติ นะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคุณโยมเนี่ยนะครับมาช่วยเตรียมกับข้าวนะครับไว้พรุ่งนี้นะครับนี่ คัดแผนกคัดก้างนะครับ คัดก้างออกนะครับ <laughs> ต้องใช้สายตาพิเศษนะครับนี่ <laughs> นะครับวัดไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอ ศรีสงครามบ้านทบนะครับจังหวัดนครพนมนะครับพอเสร็จงานปฏิบัติธรรมแล้วก็กลับมาเยี่ยมนะครับนำเอาคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับมาโปรดญาติโยมในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับเอาบุญพิเศษนะครับนี่ ไม่อยู่ไม่นอนนะครับบ้านนี้นะครับนี่เตรียมกับข้าวไว้ทั้งคืนนะครับนี่ตีสี่ก็จะมาเผาข้าวหลามนะครับนี่ ใครไม่เชื่อก็มาติดตามดูนะครับนี่ไม่อยู่ไม่นอนนะครับ <laughs> แอบมาดูนะครับนี่ แผนกกีนะครับนี่ กียังไรกีบะเขือเทศ <laughs> ปิ้งนะครับ ปิ้งมะเขือเทศนะครับนี่ มันถึงอร่อยนะครับนี่ สูตรลับนะครับ นี่บอกใครไม่ได้นะครับ นี่ว้าย สิตั้งหมองได้นะบอกฟื้นเมื่อกี้ข้าวหลามเนาะมาเผาข้าวหลามเนาะ เด้อนะครับ โยมเขาจะมีการเผาข้าวหลามนะครับ ถวายพระวันพรุ่งนี้นะครับนี่ ประมาณไตตีสามตีสี่นะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ใครมาทำครัวเด้อทำภัตตาหารถวายพระขอให้อายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวด นะครับ ต้องซื้อตัวมันออกนะครับ ถึงจะถูกนะครับ <laughs> ไปซื้อแต่ตัวมันไม่ออกนี่ไม่ถูกเด้อ